ครับ สวัสดีครับ คุณกำลังชม Hackshoot Channel นะครับ วันนี้จะมาแกะกล่องแล้วก็รีวิวเจ้าตัวนี้นะครับผม Mayflash MaxShooter One นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวที่ทำให้ PS3 PS4 Xbox 360 Xbox One ใช้คีย์บอร์ดนะฮะ แล้วก็เมาส์ ที่เป็น USB ใช้ได้หมดเลยครับ พ่วงกันนะครับผม เดี๋ยวผมจะแกะกล่องแล้วก็รีวิววิธีการใช้ให้ดูนะครับ ว่ามันใช้งานยังไงนะครับผม ส่วนอันนี้เป็น Call of Duty นะครับถ้าใครสนใจสั่งซื้อได้นะครับ ราคาพิเศษครับช่วงนี้ อันนี้ก็จะเป็น Joy Limited ของ Call of Duty Black Ops ภาค 3 นะครับ อันนี้ไม่เกี่ยวกันแต่ เอามาขายของในคลิปเฉยๆนะฮะสองอย่างนี้นะครับ ยังมีของอยู่เรื่อยๆนะครับผม เรามาดูตัวนี้กันดีกว่าครับว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับ ครับผมเราก็แกะกล่องมาแล้วครับ ทั้งกล่องก็จะมีอุปกรณ์อยู่ตามนี้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคู่มือนะครับผมนะฮะเราดูผ่านๆแล้วกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับเขาก็จะบอกวิธีการใช้ต่างๆนะครับ ลักษณะปุ่ม นะฮะอะไรกดอะไรนะฮะผม อันนี้รู้สึกว่าจะ เขาบอกว่า เซตปุ่มได้ 12 ฟังก์ชันนะครับ 12 โปรไฟล์นะฮะแต่ F1 เนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นค่า standard ส่วน F2 ถึง F12 เนี่ยอีก 11 แบบเนี่ยเราเซตเองนะฮะแล้วแต่เกมแล้วแต่เครื่องเลยตามใจชอบ ส่วนตัวนี้จะเป็น ผังนะครับ ผังคีย์บอร์ดนะฮะหน้าตาเหมือนคีย์บอร์ดเลยเห็นไหมผังอ่ะ เนี่ยเห็นไหมแล้วก็แถมสติ๊กเกอร์มาด้วยว่าเผื่อเราลืมว่าปุ่มไหนใช้กับอะไรเราก็มาแปะลอกออกมาแล้วก็แปะตามนี้นะครับผมว่าปุ่มไหนใช้กับอะไรชื่ออะไรนะครับผม ตัวนี้ ส่วนอันนี้จะเป็นผังเหมือนกัน แต่รู้สึกว่าตัวนี้เป็นผังของPlay 4นะครับผมเป็นตัว Play 4นะฮะก็เดี๋ยวเขาก็จะเซตมาตรฐานตามนี้เลย ก็คือ Play 4เนี่ยเสียบปุ๊บน่าจะใช้ได้เลยนะคิดว่า อันนี้เป็นผังของ Play 3แล้วก็ ข้างใน ผังของอะไร ข้างในเป็นผังของ Xbox นะครับผมขอไม่แงะแล้วกันเดี๋ยวมันจะขาดนะฮะ เออแงะได้แงะได้ แงะได้นะครับ นี่ครับเป็นผัง Xbox 360 นะครับ ส่วนตรงนี้เป็นผังของ Xbox One นะครับผมนี่ก็คือปุ่มต่างๆนะฮะแต่เราจะเซตได้เองอีกนะ อันนี้คือ F1 นะฮะ F2 ถึง 12 เนี่ยเซตเองได้เลยตามสบายนะครับ ไปเซตในคอมนะครับ ต่อไปนะครับ ตัวนี้จะเป็นvibrator นะครับ เป็นตัวสั่นถามว่า จะสั่นไปทำไม ได้อารมณ์ครับมันได้อารมณ์ครับสั่นใส่ที่ข้อมือนะครับ เป็นสายข้อมือใส่แทนนาฬิกานะครับ หรือถ้าใครอยากได้กว่านั้นก็คือเอาไปรัดไข่ตัวเองนะฮะเวลายิงมันจะสั่นฮะมันจะได้อารมณ์กว่าเดิม <laughs> นะครับ ตัวนี้ นะฮะส่วนอันนี้ พระเอกครับ Mayflash นะครับ เวลาอัพคอมบอกก่อน ก็เอาเนี้ย USB เสียบคอมแล้วก็โหลด driver ลงมา driver ที่เว็บของ Mayflash นะครับผมอ่ะเรามาดูกันเลย อันนี้จะเป็นปุ่ม Home เหมือนปุ่มจอย PS4 นั่นแหละนะครับ ด้านข้างตรงนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าปุ่มที่เสียบ vibrator ครับผมเสียบตัวสั่นนะครับ ส่วนตรงนี้จะเสียบซ้ายมือเนี่ยเสียบเป็นคีย์บอร์ด ขวามือเสียบเป็นเมาส์นะครับ ด้านขวาด้านข้างนะครับ เสียบจอย PS4 Xbox เสียบตรงนี้เลย แล้วตรงนี้เฉพาะรูตรงนี้เสียบฟังเสียงคุยกับเพื่อนตรงรูตรงนี้ได้เลยนะครับของ PS4 นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเรามาสาธิตวิธีการต่อกันเลยครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ สังเกตที่โต๊ะนะครับ ผมก็จะมีเมาส์กับคีย์บอร์ดกากๆอยู่นะครับ ผมจะเอามาต่อเลยนะฮะ เอาละครับเรามาดูกันครับอันนี้คือผมเซตทุกอย่างไปแล้วนะครับผมก็คือตรงนี้จะเป็นอีกขั้วหนึ่งจะเป็น USB เสียบที่หน้าเครื่อง PS4 ได้เลยตรงนี้นะครับ ตรงนี้เสียบตัว vibrator ก็คือตัวนี้ ตรงนี้นะครับ อันนี้จะเป็นคีย์บอร์ดนะครับ เสียบที่คีย์บอร์ดก็คือตัวนี้ อันนี้เสียบเมาส์ก็คือตัวนี้นะครับ นี่คือตัวนี้ตัวไม่กี่ร้อยนะครับ ส่วนด้านนี้เสียบกับจอย PS4 เห็นไหมครับผมเสียบอยู่
Asshole should have known better.
ตรงนี้นะ ครับ
If you're gonna steal,
ผมเสียบอยู่
you better make sure you get away with it.
นะ เดี๋ยวเราจะมาลองเล่นเกมกันให้ดู ตรงนี้ผมไม่ได้เสียบนะหูฟังผมขี้เกียจเสียบจริงๆมันใช้ได้นะครับผม ตัวนี้ราคาถูกด้วย 1,990 บาทเองนะฮะ นะครับผม คือมันจะถูกกว่าไอตัว Synpo จะ 5,000 กว่านะฮะ แล้วกูจะหยิบจอยมาทำไมเนี่ย โอเค นี่คือเซตเรียบร้อยนะครับ ผมจะเล่นดูว่ามันเล่นได้จริงนะ ไม่ได้หลอกขายของนะครับ เรามา เล่นใน
Mate, I would have done it.
The Last of Us เนื้อเรื่องกันเลยนะครับ ว่าเล่นได้จริงหรือเปล่า
The hell's he yapping about?
ผมขอวางตัว นี้ไว้หน่อยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมกลัวว่าจะโดนปุ่ม
Take a breath.
นะ
Who's dead?
โอเค
The whole crew.
ตามนี้
The 76 lookout guy, some fucking tourist killed him.
ขอเอาไว้ดู นะฮะตอนนี้ เราอยู่ในช่วงที่
Kill all of them!
Shit.
โจ
You talk to the boss?
Yeah.
จะมา เคลียร์ ทางให้เอลลี่
He wants everyone to hold their ground.
นะครับกลุ่ม hunter มีอยู่เพียบไปหมด
Watch the gate.
All right, you heard him. Search the area.
นะครับ
Do not let anybody through.
สำหรับคนที่ไม่ชอบใช้จอยนะครับ ไม่ถนัดใช้จอยนะฮะ ตัวนี้เป็นตัวที่ตอบโจทย์มาก เซตปุ่มได้หลากหลายตั้ง 12 แบบนะครับ
You've gotta be wrong. About the crew being dead.
กลับมา ลากเข้าที่ลับตาครับ
We can work something.
จัดมัน ตรงข้อมือสั่นครับ ตื้อตื้อเลย นี่ฮะ โอเค ไม่ drop อะไรให้กูเลย โอ้ มีไอ้ดำนะครับ ไอ้ดำมันเดินอยู่หลังแบงค์ ทำไงมันดี อาวุธเรามีอะไรบ้าง ธนูนะครับ โอเค หันหน้ามา หันหน้ามาเร็ว โอเค หวังว่าคงไม่เห็น ไปเลยแล้วกัน กึ๊บ ลากเข้าที่ลับ ตาเหมือนเดิม
Take it easy.
สูตรเดิม ครับเน้น
Everything's cool, man.
stealth อันนี้เราก็จะเล่นแบบไม่ตัดต่อนะ เล่นให้ดูว่ามันขับได้จริงๆนะครับ ไม่ได้หลอกขายของนะ โอเค ตายอีกหนึ่ง drop อะไรหน่อยไหม โอ้โห ใจร้ายไม่ drop เลยเลย มีเดินมาตวง กด F เพื่อ หมอบต่ำนะครับ เดินต่ำ รู้สึกว่าจะมีเดินอยู่ตรงกลาง อุ๊ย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  อุ๊ยอุ๊ย กลางดีกว่า เผื่อมีคนมาซ้อน โอ้ตรงกลางเหมือนจะเยอะเลยครับ ยิงเลยดีกว่า ตรงนู้นเห็นไหม สายตาสั้น โอเค เราจะเข้าไปในคาเฟ่กัน ริเวอร์คาเฟ่ ไม่มีใครนะครับ ณ ตอนนี้ไม่มีใคร ผมบอกได้เลยว่า เวลาเล็งค่อนข้างจะนิ่งพอสม นิ่งมากกว่าจอยพอสมควรเพราะว่ามันคุมทั้งมือไงฮะ มันคุมทั้งมือ ถ้าเล่นสไนเนี่ย อย่างคนที่เล่นเก่งๆ ใช้เมาส์เก่งๆเนี่ย ไปอยู่ในโหมด multi เนี่ย ออนไลน์เนี่ย โคตรโกงอ่ะ บอกเลย โอ้ ไกลๆตัวหนึ่งแล้วเดินมาใกล้ๆตัวหนึ่งครับ อย่าบอกนะจะเดินเข้ามาหากูเนี่ย ไม่นะ เฮ้ย เดินมาจริงอ่ะ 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 ลากเขาที่แคบครับ ปึ๊บ จัด มีตัวไกลอยู่อีกตัวหนึ่ง โอเค เคลียร์นะครับ เน้น stealth นะครับ โอเค เก็บพยาบาลได้ครับ ตรงนี้ผมไม่รู้ว่าจะมีคนเยอะไหม ผมขอขึ้นไปชั้น2ดีกว่า โอเค ผมมาถึงชั้น2แล้ว จริงๆ ลองกับเกม First Person จะดีกว่านะ มันจะเห็นผลมากเลย แต่ว่าทีนี้ ผมใส่แผ่น The Last ไปแล้ว ไม่ทันละ เอา The Last แล้วกัน โอ้ยชึบ มีคนมา รอแป๊บ โอเค เรามีธนู4ดอกครับตอนนี้ รอหน่อย ไม่หันมาพอดีเลยเฮีย โอเค ล็อกได้คน ทันไหม โอ้แม่งสั่นยิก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 เลยที่ข้อมือเนี่ยเวลาล็อกคอโอ้ได้มานัดหนึ่งสองนัดครับ ผมจะก้มดูคีย์บอร์ดบ่อยๆนะผมยังไม่ชินปุ่ม โอ๊ยมีไอ้บ้านนั่นมาตัวนึงครับ รอมานิดนึง เปลี่ยนธนูรอเลย ยืนเป็นบอยแบนด์เลย บอยแบนด์ตายแน่มึงปึ๊บ เรียบร้อยครับผม ได้อีกหนึ่งตัว หมดยัง เก็บของแล้วก็ใช้ตัวนี้นะครับเป็นปุ่ม standard เฮ้ย สองปึ๊ก เรียบร้อย
Let's check the street.
เฮ้ยชิบก้มก่อนเฮีย เดี๋ยวนะ ขอล็อกรอบมันก่อนครับมันกำลังเดินมาทางนี้ โอเค โอ้มีสองตัวนะ มีข้างในนะครับ โอ้มีสองตัวแล้ว ไม่ใช่สองตัวแล้วไม่ใช่สองตัวแล้ว เดี๋ยวมันต้องมาดูศพเพื่อนมันแน่ๆ สวยแล้วครับมันมาทางนี้ ผมต้องเปลี่ยนปืนเป็นการด่วน กดผิด สวยแล้ว
Three.
ต้องหนีแล้วครับเป็นมุม แผนทำกัน มันรู้แล้วครับสวยแล้ว ยังบังคับไม่คล่องเลยครับผม เพราะจะสเตลทั้งฉากซะหน่อยไม่ได้แล้ว ไม่โดนนะ
Rats.
ยังไม่นิ่งยังไม่นิ่ง เสียงเหมือนตัวโมโลท็อปนั่นไงแม่งไม่ทัน นี่ครับโอ้ โอเค รู้สึกว่าตอนนี้กระสุนเราหมดแล้วนะครับทำไงดี รู้สึกว่าผมต้อง เฮ้ยไอ้เหี้ย ฟาดฟาดสิครับ รออะไรอยู่ โอ้ยดอกโมโลท็อปกูเอา วิ่งก่อน โอ้โหโคตรบันเทิงชีวิตกูเลยใช้เมาส์เนี่ย อุ้ย อยู่ไหน เอาไป โอ้โหเอาไปแดกอีกขวดไม่ตาย อ้าวเรียบร้อย หมดยัง เหมือนจะยังนะ ตอนนี้อยากเก็บกระสุนเพิ่มก่อน คือหมดยังเนี่ย อ๋อ หมดแล้วนะครับหมดแล้วครับบอกให้เอลลี่ลงมาแล้วโอเคครับเราก็จบไปเท่านี้แล้วนะครับถือว่าก็เป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับคนที่เล่นจอยไม่เก่งแล้วก็อยากจะหาอุปกรณ์ที่มาใช้แทนจอยนะครับตัวนี้ตอบโจทย์นะฮะหาซื้อได้ที่ร้าน
All right, come on down.
Hackshoot Channel นะครับแล้วก็เครื่องตัวนี้เนี่ยน้อง9 Hunter for Gamer เขาส่งให้ผมรีวิวให้นะครับผมก็ต้องขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะครับผมก็สั่งซื้อทาง Hackshoot Channel แล้วก็ร้าน Partner Hackshoot นะครับคือ Hunter for Gamer นะครับตัวนี้เลยนะฮะจัดว่าแจ่มนะครับก็ไว้เจอกันในคลิปถัดไปได้นะครับผมสวัสดีครับ
That's one down. That's one down.
ล่วงเรียบร้อยครับเก็บงานแล้ว
Down one. One down. Straggler. That's one.
ความยาวแค่นั้นเองอะ ผมไม่เข้าใจมาเลยนะฝรั่งปืนมันก็มีมันจะไล่ต่อยกันทำไม ดิจิตอล โถ่สไนกาก
They're almost finished.
แม่สาวน้อยหัวแตกไปดิเฮ้ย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  เอาคืนแม่ก็ตาหมง หัวแตกไปเลยว่า ร่วมไปอีกหนึ่ง เรียบร้อย ไล่ล่าครับไล่ล่า สโมกผมสโมกเร็วเข้าเลยครับ เรียบร้อย ได้เลย นี่ไงเห็นไหม เฮ้ยกระสุนหมดเชี่ย
That's one down.
เข้าหัวไปดิ เน้นเน้น
Step it up. More come.
เย้ เอาคืนให้ เอาเด้ เตะปากคือเป็นไงละมึงถอย ดาวไป4ดาวไป5ไปปากเรียบร้อย ดาวไป6โอ้โหรัวเลย เฮ้ยเตะว่าวหลบทำไมหลบทำไมเตะปาก ปล่อยแล้วจ๊ะ รับกินอยู่ข้างบนครับผม รับกินอยู่ข้างบนครับผม อะไรจะลุมพี่เหรอน้องลงไป2สิครับผมเตะซ้ำด้วยจะลุมเหรอ ไอ้เหี้ยเฮ้ย เตะเรียงตัวนะ
Greatness walks among you.
ไม่รู้เลยครับ มีคนจัดเองเลยไม่ค่อยอยากลง โอ้โหอ้อมใหญ่ แยม รับทราบ หัวแตกไปซะ thank you ที่ช่วยพี่ขึ้นมาเนาะ หัวแตกครับผม เฮ้ยเต็มเลยเต็มเลย หัวแตก หัวแตกไปหนึ่งเข้าซ้ำได้เลย หัวแตกไปสอง หัวแตกไปหนึ่ง หัวแตกไปสองโอ้โห รัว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 คู่คู่เลย ขึ้นมาดีเลยมึง หัวแตกไปสามโอ้ไม่แตกครับไม่ตาย โอ้ยอีกตัววิ่งวิ่งอยู่หัวแตก
Fear is death, and death is fear. You will die.
Welcome to the brink of true fear.